สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะครูลีชอ่าครูลี JO วัน Official นะคะ วันนี้ก็ขอมากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC แฟนคลับทั่วโลกที่ติดตามอีหลาน้อย แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมื้อนี้เป็นหยังน้อมีประเด็นสำคัญมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ เรื่องหนังพี่น้องฮู้บ่นะคะ ก็คือมื้อนี้นะคะ พ่อเอกกับแม่หน่อยนะคะ ก็ได้พาลูกสาวไปเลาะหาพี่น้องไปหาเก็บอีหยัง โอ้ย เป็นหยังต้องไปเก็บ ซุปตาคนนี้นะคะ จะเป็นหูความทั้งพ่อเอกและแม่หน่อยนะคะ เพิ่นก็ลงมาในเพจ ขอบคุณพ่อเอกกับแม่หน่อยเด้อในพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้พี่น้องเฮานะคะ ให้ผู้ที่ติดตามได้ชมนะคะครูลี่ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อีหลาน้อยนะคะอ่าซุปตาตัวน้อยนะคะ ชีวิตของเด็กคนนี้สิบ่ให้ FC ฮักจังใดเนาะค่ะเนาะทำไมนะคะ อีหลาน้อยจึงไปเก็บนะคะ จึงไปเก็บบักค้อนะคะ เพราะว่าเพิ่นฮู้นะคะเพิ่นก็สิมีเอาไปฝากพ่อบอสโจ เดี๋ยวเราก็สิฮู้ว่าอีหลาน้อยจะไปเยี่ยมพ่อบอสโจมื้อใด เก็บบักค้อไว้นะคะ แล้วเขาก็มีขายเด้อค่ะบักค้อต้นนี้พ่อเอกเพิ่นว่าแซ่บเปลือกบางนะคะ เนื้ออู้ยสุดยอดเลยเป็นของมักของพ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ มันจะอมเปรี้ยวกินแล้ว เปรี้ยวไปเลยนะคะ นี่ก็คือความฮักความแพงของพ่อแม่อีหลาน้อยนะคะ ที่เอาใจใส่ว่าคนที่มีอ่าบุญคุณกับอีหลาน้อย มักอีหยังเบิ่งเอาเบิ่งเอา พ่อเอกกับแม่น้อยนี่ไม่ธรรมดานะคะ รู้นะคะว่าคนที่อีหลาน้อยรัก แล้วอีหลาน้อยก็สอนให้ลูกรู้จักการกตัญญูนะคะสิบ่ให้ FC แฟนคลับติดตามได้จั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เก็บบักค้อก็มีใบไปนำเด้อพ่อเอกเด้อเพราะว่ามันก็เหมือนเราไปเก็บอ่าลำไยก็ต้องมีใบ เก็บบักเงาะก็ต้องมีใบเพื่อจะให้เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามนะคะ ได้ของดีไปฝากพ่อบอสโจคือสิยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เนาะปานนี้คือสิท่าบักค้อแล้วนะคะเนาะบาดนี้เนาะค่ะอีหลาน้อยก็เก็บใส่ถุงพ่อเอกนะคะมีมีอ่าช็อตเด็ดๆนะคะ
ได้บ่ บ่ได้บ่ได้มันมื่น
ขึ้นบ่ได้ค่ะ ก็เลยลงมานะคะบัดนี้ก็พี่น้องของพ่อเอกก็บอกว่า อันมดแดงก็มาหาอีหลาน้อยอยากมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยเป็นตาฮักกะดอหน่อยสอนลูกได้ดีเยี่ยมค่ะ ค่ะ เห็นบ่คะเห็นความฮักบ่คะอีหลาน้อยสิได้บักค้อไปฝากพ่อโจของเปรี้ยวพ่อโจเลามักแท้เดะ น่าฮักแฮงแฮงอีหลาของเฮาพ่อโจนี่มักปานหยังลูกสาวเอาไปฝากนะคะเพิ่นชอบเที่ยวธรรมชาติได้น้องอุ๋งอิ๋งของเฮานี่นะคะมีความสุขมีความสุขเห็นแล้วก็มีความสุขกับอีหลาน้อยเด้อค่ะได้พักผ่อนนะคะแล้วก็น้ำลายก็แตกนำค่ะพูดถึงบักค้อก็คิดอยากพ่อโจคือสิดีใจคักเนาะค่ะลูกสาวเอาบักค้อไปฝากนะคะน่าฮักทั้งครอบครัวเลยพ่อเอกก็บ่แม่นธรรมดานะคะน่ารักน่ารักตะมุตะมินะคะอ้าวนอกจากเพิ่นไปเก็บบักค้อแล้วพี่น้องฮู้บ่ว่ามื้อนี้อีหลาน้อยเฮ็ดอีหยังซุปตาเดินดินนะคะซุปตาเดินดินเป็นดาวอยู่บนจรัสฟ้าแต่ก็ยังต้องทำอะไรอะไรด้วยตนเองเฮ็ดอีหยังแน่พี่น้องฮู้บ่เมื่อเช้านี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ซักรองเท้านะคะอ่าป้าวันกับป้านางก็เบิ่งหลานสาวซึ่งระหว่างซุปตาของเราจะจ้างใครทำก็ได้แต่พ่อเอกกับแม่หน่อยและครอบครัวสอนลูกให้รู้จักช่วยตัวเองสักวันหนึ่งไม่มีพ่อนะคะหรือไม่มีแม่น้องก็จะต้องช่วยตัวเองนะคะสอนให้ลูกเรียนรู้ประสบการณ์ตรงนี่คือพ่อแม่ที่สอนลูกถูกต้องนะคะดีใจกับพ่อเอกและแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กดีนะคะจึงได้ใจ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างแดนรักน้องอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะเป็นอย่างนะคะอีหลาหน่อยซักรองเท้ามีวิธีการซักก็คือเอาเท้าซุบเข้าไปแล้วก็เอาแปรงขัดขัดแบบเบาๆนะคะทำความสะอาดเพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีแล้วก็ตากแดดจัดๆนะคะหลังจากหลังจากที่น้องเขาทำเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะมาเช็ดลงน้ำมันไว้แวกไว้นะคะรองเท้าก็จะสวยสดงดงามใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้เวลาขึ้นแสดงอีหลาหน่อยก็เอามาใส่ใกล้มือแล้วนะคะอีกไม่กี่วันตอนนี้เดือนสิงหาเดือนหน้าก็จะเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลเฮาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับต้องไปให้กำลังใจนะคะนอกจากจะซักรองเท้าด้วยตนเองมีวิธีการซักที่ไม่ธรรมดาแล้วอีหลาหน่อยฉลาดแห้งนะคะช่วยเหลือตนเองโอ้เยี่ยมเยี่ยมไม่อ่าครูลีนะคะดีใจมากที่เชียร์คนไม่ผิดนะคะเชียร์คนที่ถูกแล้วก็รักน้องอุ้ยทุกคนถึงได้รักน้องว่านี่แหละคนบ้านบ้านดาวไม่ลืมตัวเองดาวติดดินนะคะแล้วก็ไม่เคยเย่อหยิ่งมีแต่ความเอ็นดู เอฟ ซี แฟนคลับมาขอถ่ายรูปบ่เคยเลยอีหลาหน่อยเพิ่นสิถ่ายนำยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะรักศิลปินคนนี้อยู่ในใจเสมอนะคะอ่าตากรองเท้าก็ตากด้วยตนเองใส่หมวกไปตากนะคะอากาศมันร้อนอยู่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะถือว่าเป็นวันดี ชุดก็ซักเองนะคะอ่าอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดกระแสบ่ว่าจะไปเก็บเห็ดเห็นไหมไทยรัฐทีวีก็เอาไปลงข่าวนี่แหละค่ะจึงมีช่องทีวีต่างๆติดตามอีหลาน้อยของเรานะคะอุ๋งอิ๋ง ลืมสบู่ไว้ในตู้เย็นก็มีอ่าช่องพี่หนูอ่าช่องต่างๆเอาไปทำข่าวจึงโด่งดังนะคะอ่าเจ้าดีดีนะคะแม้กระทั่งหมาคลอดลูกทำไมครูลีถึงได้เอามาพูดเพราะว่าหมาของอุ๋งอิ๋งก็อยู่ด้วยความดูแลของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่รักในครอบครัวนะคะอีหลาหน่อยก็ดูแลอุ้ยคลอดออกมาเจ็ดตัวน่ารักตะมูตะมินะคะแล้วก็นี่แหละค่ะเจ้าดีดีนะคะเจ้าโดโดก็น่ารักนะคะทุกคนในครอบครัวก็ช่วยกันดูหลังบ้านทีม เจ โอ วัน นะคะได้เข้ามาพูดมาคุยมาเล่าข่าวนะคะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับอีหลาหน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะด้วยความหักความแพงด้วยความสะออนสะออนอุ้ยแม้กระทั่งมือเศร้าก็เกิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือพ่อเอกสระผมกำลังสิอ่ารอให้ผมแห้งก็นั่งอยู่พัดลมอีหลาน้อยก็เลยเอาเอาไดแต่ว่าไดตัวนั้นมันเป็นไดเป่าพวกเกี่ยวกับขี้ฝุ่นนะคะเป็นพวกเครื่องรถยนต์นะคะอ่าจะเป็นตัวนี้ล่ะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นไดก็คงเครื่องไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะมาช่วยเป่าให้พ่อเอกนี่ก็อุ้ยตะมุตะมินาฮักอุ้ยนาฮักกระดอกระเดียอีหลีอีหลอเนาะอีหลาหน่อยเฮานะคะเนาะอ่าแม่นเมื่อเมื่อเช้านี้ละอุ้ยเต็มที่เป็นตาหักนะคะอีหลาเป็นขวัญใจพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วนี่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะไปฝากพี่ๆน้องๆเฮานะคะใต้คลิปนี้อย่างสร้างสรรค์นะคะช่องครูลี เจ โอ วัน มีอะไรก็จะได้เอามาเล่าเรื่องชีวิตของอีหลาหน่อยติดดินนะคะดาวติดดินไม่ลืมตัวนี่คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดเข้ามาชมคลิปขอให้รวยๆปังๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ